อโนนกับมาเรนนำนึ่เดียจ้าสบายดีพี่น้องกังสบายดีบอวกังก็มื้อนี้เป็นมามันเกิดร้านนั่นบัวกังน้องอโนนสบายดีลุงป้าวัดสบายดีน้องพรน้องไอติมน้องทองมาเล่นบันเกิดของน้องอโนนมื้อนี่ท้องกับอาณาพรล่างถ้วยโซเอนัดไอ้ลูกเด้นอะไรจังจีอนาณาอัณนเห็ดหน่อยกินเห็ดของกินหน่อกิน

โดยแล้วพี่น้องเราสิพากันปักระเหณีเบียกได้บัดนี่นนนล่างล่างถั่วล่างบัวแจ้งแจ้งเหน็นแล้วไหแจ้งแม่เบากรังวันเกิดล้านเพันพี่น้องทั้งปู่ทั้งหญ้าเนาะมาเนาะเอ้ยเอ้ยหญ้าบ่ได้มาเนาะหญ้าเนาะมาแต่ปู่เลยหญ้าบ่สบายเพิน่นว่าเอ้ยเพลิน,นบ๊อดสบายพี่น้องแม่บ่บอกอุ้งบ๊อดสบาย เด็กแคปก็เล่นกันนี่แหละฮะเออพอเท่าเมื่อพอเท่าก็ไม่เท่าโอ้ยกางยงเอาชิได้เมียอะไรเงี้ยยังบวอเท่าไปเท่าอยู่โอ้ยร้านคอยน้องทองก็น้องอ้อมพรองก็เล่นเดี๋ยวนี้เราจะพี่น้องเดี๋ยวว่าอันเบิ่งก่อนว่าสิเฮ็ดยังเพิ่นกินนำเนี่ยให้เพิ่นล่างถ้วยล่างบัวมังเมื่อถือก๊าซสิ่นดาดให้เพิ่นกินมังเมื่อเถากพังเบิ่งวันเกิดน้องอานนยันมัน่าคงกิน บมังกรเหตุพันธุ์กระปุ่นบอกว่าน้องนัดถือใจน้องอนนท์พน้องล่มซานันานา่นเมื่อไงเมน้องไอติมเพี่น้องอนนท์จืดพี่น้องเด็กๆเล่นกันหมดเลยพี่น้องเลย มาหยอกอานนท์นะอานนทชื่นชื่นปะเนี่เอากระชไปซื้อเค้กให้นอกอนนท์เจ้าพี่น้องเด้อไปซื้อเค้กให้นอกอานนท์เอาเอาน้องนัดให้ไปซื้อเค้กให้นอกอนนท์เนาะ ซื้อเค้กให้น้องอานนเนาะอ่าไปซื้อเค้กให้น้องอานนจ่าพี่น้องซื้อเค้กให้เพคนวันเกิดอนนท์เนี่ยมาใกล้ๆเด้อยิงแค้ายิงแค้าวันนี้กๆยิงแค้ายิงแค้วได้ยิงเลยอยากน้ำเกิดมาเขินน้ำเออย่ันเงี้ยวได้เลยเล็กน้อยเล่นกันมวนจับพี่น้องจ้า เราข้างพาเมือไอ้น,น้องนัดเห็ดเวียกจะีปน้องกับน้องทองกับน้องพรเห็ดเวียกล้วก็สิให้ให้อาบน้ำก่อนจะไปกินไปไปล่างถ้วยไปลูกไปไปในไปท้องเอ้ล่างถว้งยงถวยลูกแล้วยังอาบน้ำกินเค้กได้เค้กน้องอนนได้มือแรงนน่เนาะได้กินเค้กน้องอนน์อยู่อเ,ยเออให้พอมันนานมันยั้งคำค่ะให่พิพ่น มาหับเอาเฮากะทูเราหับเอาน้องพรสิมาล่างถวยน้องทองนะคนนองพรมาล่างถวยโซยนัดเราจะพี่น้องเด้อล่างถวยโซยอันนาโอนคนคูณจักล่างถวยล่างบ่วงก่อนพี่น้องมันจะอันชอซื้อสิ้นดาบอะไรเขากินพี่น้องไอ้เคสแล้วแล้วกันนะเขากลับเมื่อยานว่ามันคำโพดนั่นน้องเดี๋ยวมันคำโพดนะนะไปบอกน้องนลูกทอดให้น้องเนี่ยเอาใส่โอ ใช่โอ่งเด้อน้องนัดกับแกดแจงน้องพรกับน้องทองเห็ดเวียกก่อนน้ำออดอะไรจังซีน้ำซีซื้อิที่หนาดคนกินจั่น้องเด้อให้ให้หู้เวียกหู้าที่กานการงานก่อนอะไรจังซีเออสอนน้องเอาลูกสอนน้องเอาเอาอันท่อมาจุ่มลง บึงน้ำน่องอะไรลูกเออไล่ดีเด้อพอนไล่ดีเด้อลงในไล่เออหน่ว้ตริงจะมาเล่นเอาใส่โอ่งไว้ลูกนั่งนั่งไล่น้ำน่องฮะลูกเออนังนั่งัตเห็ดซอยกันเห็ดซอยกันแล้วก็สิไปสิไปซื้อินดานให้ ให้คนคกินพี่น้องไอ้พี่น้องไอติมนะครับน้องนัดน้องไอติมเดี๋พอคน่อยู่เลยน้องอนอนก็ยนนหนงเล่นไอ้นนเยไอจ้าเอ้จ้าเอ้โจนไกีเมกีม นัองไอตีอนเหาะพี่น้องทางนี้ก็ยังล่างต่อน้องนัดเป็นคนไล่แข่งกับน้องทอน้นองทองเป็นคนล่างเด็กพี่น้องเลยผูกก็ดีดันพรโอ้ทองเก่งเว้ยน้องพรองก็เก่งเว้ยสองคนผู้เวียกผู้ยังได้ได้พี่น้องเลยไปนัดซ้อน <c oughs> น้องเลยนัดเลยลูก ให้เพื่อนล่างสวยแล้วก็สีให้เพื่อนอาบน้ำไม่ใช่พี่น้องเลยอาบน้ำใส่สบู่คันฮ้อระวังนะเด้อล,ล,ลูกเด้อมีดได้มันบาดมือในมีดด้วยซ้ำนะลูกเออนน,น,น,อนี้เด็กเอาน้ำคนนี่คนไล่คนดีลากเอาไปใช้คนลดลูกบุฟ่าก็ได้สิพิมพ์มือนัดโลดเราไล่ลดลูก,ลลกเออสอนล่างสวย น้องทองเก่งเลยด็กพี่น้อง,งเด้อผู้งามอยู่เมืองก่อเนนะี่ยทอกับน้องพอกระเสียบน้ำดินใจพี่น้องจ๋านี่กพออาพอไอ้กุ้งเนาะเออแบบว่าแล้วสบายดีแนะ่สบายดีพี่น้องถ้ามาเจอบัจือเจ้า <c oughs> สื่อใจน้ำอาบน้าอาบน้าไม่น้อยอันอันอนั้นน้ากา นามเย็นๆเยพี่น้องเลยได้ได้ได้าทาไยแน่ด้นยุกเลยนอันนี้คือยาทาเลยนยุกเลยบายเออักบุ่กฮุกุกใลายเดีลูกด้ฮุกฮเออฮุกใลายสบู่นะฮุกทูนันเป็นฟองรเออสองมือแล้วนะแถวขอแถวยังไงุกฮุุก คอับครบเออทุบทุบทุบมันเชินค้างลูกเออได้มาเลยพวกขอกพวกเข่าทุบมดนะเออหน้ามดนัดซาหัวปันนี้เนาะไม่ลอยสิซาหัวให้เลยเดือจ้จพี่เนาะขับคักขับขับหน้ามาเลยเรียมเครื่องเลยนะหน้าสีไปทาแขกเลยจ้่พี่เนาะเดินทางเดินทางบอกหน้ากับตาวหุ่นกันเพิ่งท่อง พักบอกสะอาดสะอาดขนานี้เออนี่ยอะไรกันนวดเลยบ่จะอะไจึงออกจักจักหน่อยจึงอาบเดือพอนนะเฉพาะเกือกเกะกะพี่น้องพอนเลยพักแบบหนักหนักก่อนสะอาดพระเข้ารอหละลักตาลับตาเออลักตาอีก ฮุกทีแห้ยเออฮุกเออเอากกมันต้องขาุกอะไอ่น้อครับบอาบซ้ำห้งเอ้เพื่อไอไม่เลกก็เสร็จตัวเพื่อเนจ๊ะ่มน้องอันนี้ใ่เสือาหอมมะลิลายญาเดินเดใครแนเนเดเดนเด้นเดอองมีอะไรอ้าเง้ยค้มเสร็จ เือเา็นลุงยาสัตนอนฉกน้องเด้อักกันฉักเด้อตอนนี้ทำพิ่ไอ้เด้อพอนอที่น้องเลยเพิอาบไอ้บมพอนนี่จะนั่งทคงเด้ออาบอยู่ที่น้องเลาเกี้ยงเลยวันนี้ด้อหักบ่ได้อาบน้ำันนี้เด็กที่ะหอมเลยนั่นก็หาเสียงให้เพิ่นได้จ้ะพี่น้อง อย่างไมีดีดูทองอย่างคนต้องเป็นหอมแลยโอ้ที่ยงหอมเลยนั่นน่นนุ่งนัดเดาเด็กใแน่นาะเบิ้งกันผื่นป็นยังกับใครแน่นะพี่นองเลยในใข่แน่อะนี่เด้มันยุบเลยนี่ไปทายาอีกเด้อตอนแรกเลยไปอ่านไปนไปอซ้ายเลยอ่ะวีผมไหมนะวีผมกินข้าเลอเนเหรอฮะี่องกินชุบพะลไขพะลเนาะ มึงหล่ากันสิมึงหล่าเนาะเอ้ยพี่แงงเขาเลยบัดนี้อาบน้ำสะอาดเลยได้พี่น้องจ้ามาเลื่อนไล้ท้องบัดนี้คลิปนี้ก็ร์ดลาไปกดได้จ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให <มา S 1> ้ช่องน้องนัดพ่อหวานแม่น้อยนี่เลยจ้าน้องนัดทีเคสเด,ดจะพี่น้องน้องนัดลืมช่อง,องจ้าบ๊<ม>ายบายเนยไว้ ท้องพอนพอนบ๊ายบายเนี่ย